นายวินัยดำรงมงคลกุล อธิบดีอัยการสำนักงานคดีพิเศษ ในฐานะโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุด แถลงความชัดเจนกรณีมีผู้เสนอเรื่องให้อัยการสูงสุด ตรวจสอบข้อเท็จจริงการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพิ่มเติม มาตรา 291/1 ถึง 291/16 เพื่อเพิ่มเติมหมวด 16 ในร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ และเปิดทางให้มีสสร ยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะคะทางนี้ผู้ร้องเห็นว่าการกระทำดังกล่าว จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือการได้มาซึ่งอำนาจในการปกครองประเทศ โดยวิธีการซึ่งมิได้เป็นไปตามวิถี ที่ได้บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญมาตรา 68 สำหรับการสอบสวนกรณีดังกล่าวอัยการสูงสุดเห็นนะคะว่าความผิดมาตรา 68 เป็นความผิดร้ายแรงค่ะ อีกทั้งยังมีความผิดทางอาญา จึงได้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง โดยขณะนี้อยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานที่ยังไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ โดยยังต้องรอเอกสารจากสำนักเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร พร้อมกันนี้ก็จะประสานไปยังศาลรัฐธรรมนูญ เพื่อขอคำวินิจฉัยที่รับคำร้องดังกล่าว โดยคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงจะนัดพิจารณาอีกครั้งในวันที่ 7 มิถุนายน เวลา 13 นาฬิกาค่ะ
มีอำนาจที่จะตรวจสอบข้อเท็จจริง และพิจารณาพยานหลักฐานที่ได้จากการตรวจสอบแล้ว มีดุลพินิจที่วินิจฉัยว่าการกระทำนั้นนะครับ เข้าเป็นความมีการกระทำตามมาตรา 68 วรรคแรกหรือไม่ครับ ทางคณะกรรมการมีความเห็นเช่นนี้ครับว่าอัยการสูงสุดมีอำนาจที่จะตรวจสอบและพิจารณาว่าการกระทำนั้น เข้า ตามมาตรา 68 วรรคแรกหรือไม่ครับขอย้ำอีกที
ในเมื่อศาลรัฐธรรมนูญรับวินิจฉัยแล้วเนี่ยประเด็นก็เหมือนกันเนี่ยอัยการสูงสุดยังมีความจำเป็นที่ต้องพิจารณาอีกไหมครับ
ครับ คือประเด็นนี้นะครับก็ในเมื่อทาง ศาลรัฐธรรมนูญรับไว้พิจารณาแล้วนะครับทางเราก็ต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงต่อไปนะครับ ในเมื่อศาลรัฐธรรมนูญรับไว้พิจารณาศาลรัฐธรรมนูญก็ต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงเช่นกัน นะครับขณะนี้ทางอัยการยังตรวจสอบข้อเท็จจริงไม่เสร็จสิ้นนะถ้าการตรวจสอบข้อเท็จจริงเสร็จสิ้นแล้วเราก็จะมีคำสั่งอย่างไรเกี่ยวกับ มาตรา 68 นี้ต่อไปครับ
อย่างไรก็ตามการประชุมในวันนี้เป็นเพียงการหารือถึงอำนาจของอัยการสูงสุดตามมาตรา 68 เท่านั้นนะคะ โดยเห็นว่าอัยการสูงสุดมีอำนาจหน้าที่ในการสอบสวนข้อเท็จจริง ก่อนส่งคำร้องไปยังศาลรัฐธรรมนูญ ส่วนกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องจากประชาชนโดยตรงนั้น ถือเป็นดุลยพินิจของศาล อัยการสูงสุดไม่ขอก้าวล่วงค่ะ เนื่องจากศาลรัฐธรรมนูญเป็นองค์กรสูงสุดที่มีอำนาจในการวินิจฉัยข้อขัดแย้งทางกฎหมายรัฐธรรมนูญขณะที่อัยการสูงสุดก็จะตรวจสอบข้อเท็จจริงต่อไปนะคะ หากพบว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญเข้าข่ายกระทำผิดตามมาตรา 68 ก็จะส่งคำร้องไปยังศาลรัฐธรรมนูญ ส่วนศาลจะรวมพิจารณาคำร้องร่วมกับอีก 5 คำร้องก่อนหน้านี้หรือไม่ ถือเป็นดุลยพินิจของศาล พร้อมกันนี้ปฏิเสธที่จะแสดงความเห็น กรณีที่สภาผู้แทนราษฎร เตรียมนัดประชุมเพื่อลงมติร่างรัฐธรรมนูญวาระ 3 ว่าจะสามารถดำเนินการได้หรือไม่ โดยไม่รอคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญค่ะ